มื้อนี้ตำบักม่วงครับ มื้อนี้แซ่บๆ ส้มๆ นำกัน ฝีมืออ้ายผมครับ แซ่บ
ตอนบักพริกใส่น้ำ
คำใหญ่ๆ เลยเนาะพี่ สุดยอดครับ แซ่บๆ นำกัน คำใหญ่ๆ มีปิ้งปลานำครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำเนาะพี่ ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ ฮองท้องเพิ่นว่า แต่ว่าเด็ด เอ้ย คุณนะ เคยกินบ่ครับพี่น้อง ตำบักม่วงใส่ข้าวเหนียว แซ่บเสย เพิ่นนะ <laughs> สุดยอดครับผม เดี๋ยวไว้เทื่อหน้าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ แค่นี้เนาะครับเนาะ